โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิป PVP นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนาน ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ผมค่อนข้างยุ่งนะ บวกกับเกมเนี่ยมัน Update คอนเทนต์ใหม่มาครับทำให้ผมเนี่ยไม่มีเวลาเข้า PVP เลยนะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป PVP รีวิวตัวละครเดริเอริเขียวกันครับ ใช่ครับ วันนี้ผมจะมาทำรีวิวเดริเอริเขียวนะ ไม่ใช่แดงครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเดริเอริเขียวกันก่อน ว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ skill แรกก็จะเป็นท่ารัวพลังหมัดนะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรู1เป้าหมาย แล้วก็นอกจากนั้นจะสามารถลดเกจท่าไม้ตายได้ 1 จุดครับถ้าเกิดใครนึกออกนะครับท่านี้เนี่ยจะเหมือนกับ skill merlin เขียวเลยครับที่ rank 2กับ rank 3เนี่ยก็จะเพิ่มความแรงครับแล้วก็ที่ rank 3จะสามารถลดเกจศัตรูได้ถึง 3 จุดเลยครับต่อมา skill ที่2นะครับท่าหัตถ์ประหารครับสำหรับท่านี้เนี่ยจะสามารถโจมตี 150% ของพลังโจมตีทั้งหมดแก่ศัตรูนะครับที่ rank ขั้นแรก ส่วนที่ rank ขั้น 2 กับขั้น3ครับนอกจากจะเพิ่มความแรงแล้ว ยังสามารถเพิ่มเกจไม้ตายให้กับตัวเองได้ด้วยครับโดยที่ rank ขั้น 2 จะเพิ่มเกจไม้ตายให้เรา 1 จุด ส่วน rank ขั้น3เนี่ยจะเพิ่มได้ถึง 2 จุดครับ ต่อมานะครับ ultimate ครับสำหรับ ulti ของน้องเดริเอริเขียวนะครับจะเหมือนกับน้องเดริเอริแดงเลยคือท่า Combo Star ครับท่านี้จะสามารถโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับโดยจะสามารถเพิ่มความแรงได้นะครับตามจำนวน buff ที่ตัวเองมีอยู่ครับคือถ้าเรามี1 buff เนี่ยก็จะเพิ่ม 30% นะครับถ้าเรามี 10 buff ก็จะเพิ่มถึง 300%เลยครับ ต่อมาเรามาดูบัญญัติกันครับสำหรับบัญญัติของน้องเดริเอรินะครับจะเป็นบัญญัติแห่งความบริสุทธิ์ทั้ง2สีเนี่ยจะเหมือนกันเลยคือสามารถลด damage ที่เกิดจาก skill ระยะไกลใน PVP ได้ถึง 35% ครับสำหรับ skill โจมตีระยะไกลคือ skill ประเภทไหนนะครับเพื่อนๆสามารถสังเกตได้ที่การ์ดนะเพื่อนๆลองกดขึ้นมาดูนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับน้องเดริเอริท่าแรกเนี่ยจะเป็นรูปดาบนะครับอันนี้จะเป็นโจมตีระยะใกล้นะครับแล้วก็ ส่วนท่าที่2นะครับอันนี้ก็เป็นโจมตีระยะใกล้เช่นกันนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าโจมตีระยะไกลเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู skill ป่าครับ skill ป่าท่าแรกบรรจงฟาดนะครับท่านี้ก็จะเป็นโจมตีระยะใกล้นะส่วนโจมตีระยะไกลเนี่ยจะเป็นรูปธนูครับแบบนี้เลยนะ ต่อมาเอกลักษณ์พลังที่เห็นแก่ตัวครับสำหรับเอกลักษณ์ของเดริเอริเขียวนะครับต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ป่วน PVP ค่อนข้างมากนะเพราะว่าท่านี้เลยครับจะทำให้เกจท่าไม้ตายของศัตรูจะไม่เพิ่มขึ้นจากการเคลื่อนย้าย skill นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เดริเอริเขียวในทีมนะครับศัตรูจะได้เกจ ulti จากการใช้ skill กับการรวมการ์ดเท่านั้นนะเคลื่อนย้ายการ์ดเนี่ยจะไม่ได้ครับเพราะว่าปกติเวลาถ้าเราเคลื่อนย้ายการ์ดเพื่อไปรวมการ์ดเราจะได้เกจทีเดียวทีละ2เกจนะแต่อันนี้เนี่ยจะเหลือเพียงแค่เกจเดียวครับทำให้ศัตรูสามารถเก็บ ulti ได้ยากขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่เราดู skill ทั้งหมดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวละครเดริเอริเขียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มี skill น่าสนใจ แต่ทำไมตัวสีเขียวมันถึงไม่ปังเท่าตัวสีแดงนะครับ เพราะว่าท่า ulti ของน้องเดริเอริเนี่ย มันจะต้องมี buff มันถึงจะแรงใช่ไหมครับ และตัวสีเขียวเนี่ยไม่สามารถ buff ได้ด้วยตัวของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นตัวสีแดงเนี่ยบอกเลยว่า damage มันต่างกับสีเขียวมากๆครับ แต่ตัวสีเขียวข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีคือเราจะสามารถ control เกจไม้ตายของศัตรูได้ดีกว่าตัวสีแดงครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เรารู้ความสามารถของน้องทั้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปลอง PVP กันเลยดีกว่า สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป PVP ในโหมดสามัญกันครับ ก็ตามมาเลยครับ ก็ทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้ครับจะเป็นทีมนี้เลย จะมีเป็นโกเทอร์แดงนะครับ ป๋าเขียว เดริเอริเขียว แล้วก็น้องลิเลียเขียวนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยผมนำน้องลิเลียเขียวมาใช้บ่อยนะ ซึ่ง concept ของทีมผมนะครับ ทีมนี้เนี่ยก็คือเราจะเน้นเก็บเกจ ulti ให้ได้ก่อนฝ่ายตรงข้ามครับ เพื่อทำการปิดชีพศัตรูนะ และแน่นอนทีมนี้เนี่ยไม่ได้มีโจมตีอย่างเดียวครับ ยังมีตั้งรับด้วย เพราะว่า passive เอกลักษณ์ของเดริเอริเขียวนะครับ สามารถลดการโจมตีระยะไกลได้ถึง 35% มาบวกกับ combo ของน้องลิเลียเขียวนะครับ ที่สามารถลดพลังโจมตีทั้งหมดของศัตรูลงใน PVP อีก 16% ครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีระยะไกลเข้ามาแบบโคตรโคตรเบาครับ รวมแล้วหักล้างไปประมาณ 50% เลยนะ ส่วนโกเทอร์นะครับก็ยังมี skill ห้ามตีที่เอาไว้ต่อกรกับป่าแดงได้ดีนะครับ รวมไปถึงป๋าเขียวกับน้องเดริเอริเขียวเนี่ยมี skill เร่งเกจตัวเองทั้ง 2 ตัวเลยทำให้ทีมนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพในการเก็บเกจได้ไวกว่าศัตรูนะสำหรับอาหารที่ผมจะมากินในวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะ เพราะว่าทีมนี้ damage เขาจะไม่จัดมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเราไม่มี buff ให้น้องเดริเอริเขียวด้วยครับทำให้เราหวังพึ่ง ulti ของน้องเขาได้ไม่มากด้วย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองกันเลยครับ การมาแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วศัตรูเป็นป่าแดงด้วยนะครับ ก็ เอาจริงเดี๋ยวผม buff ป่าเขียวก่อนแล้วกัน แล้วก็ล้างป่าแดงไปเลยนะครับ เพราะว่าทีมศัตรูเนี่ยเขาไม่มี buff นะ แล้วก็รวมการ์ดเดลิเอลีไปก่อนแล้วกัน มา โอ้โห ต้องบอกว่าการ์ดมาดีมากครับ โดนเข้าแรงอยู่นะครับ อันนี้คือลด damage ไปแล้วนะ ต้องบอกว่าดัดเขาแรงจริงอันนี้ ก็เดี๋ยวผมใช้ป๋าเขียวเลยครับ เอาเป็น2ใบไปเลยแล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะตายนะดัด มา
行きます。行きます。
โอเคครับ เรียบร้อยดัด เดี๋ยวต้องมาลุ้นว่าศัตรูจะมีลดเกรดหรือเปล่านะ น่าจะมีนะเขาขยับเลื่อนการ์ดแบบนี้ โหเขาตีสดแล้ววะ
今ここに降臨せよ。
โอเคครับโดนลดละ เดี๋ยวผมฟาดลีเดียก่อนแล้วกัน แล้วก็รวมการ์ดห้ามตีไว้ครับ มาห้ามตีศัตรูไว้ก่อน
これでどうだ。
ศัตรูโดนล็อกเกือบทั้งมือนะอันนี้ น่าจะได้ใช้ ulti นะครับ นอกจากลีเดียเขามี heal ขั้น2มีเหรอวะ โหมีด้วยอะ น่าจะมีลดเกรดด้วยนะอย่างเงี้ย
溶かしてあげましょう。
ตายอย่าตาย ป่าตายว่ะ ไม่เป็นไรครับ เรายังลดเกรดศัตรูได้อยู่นะอันนี้ ก็เดี๋ยวผมใช้น้องเดลิเอลินครับ ต่อยลดเกรดไปก่อนมา ส่วนอีกอันนึงเนี่ย ผมต้องใช้เดลิเอลีนะ ไม่งั้นไม่มี ulti เอาเป็นท่านี้แล้วกัน
私がやる。
チャージファイヤー。
します。
ตานี้ไม่น่าไหวครับ
Fight fire with fire！はあ。
これがあなたの本気。
เรียบร้อยครับ ตาแรกนี้โดนจัดหนักเลยนะครับ ก็รอบนี้ผมกินเป็นอาหาร attack เหมือนเดิมนะ คือตามเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่า คือตามเมื่อกี้เอาจริงดัดฟ้าเขาผมต้องบอกว่าเขาตีแรงมากนะ เพราะว่าผมมี passive ลด damage ไป 50% นะครับ แต่ว่าเกาะเข้าแรงขนาดนั้นนี่โหโดนไปทีนี่งงเลยครับ วันนี้เจอแต่คนทีมค่าพลังสูงๆนะ นี่เป็นทีมป่าแดงโกเทอร์แล้วก็คิงฟ้าครับรอบนี้
チャージファイヤー。
โอ้ป่าแดงลดเกต
溶かしてあげましょう。
เดี๋ยว รีบเหรอ เรียกเขารีบนะ ก็เดี๋ยวผม บัฟป่านะครับ แล้วก็ ถอนบัฟอีกอันนึงเนี่ย ห้ามตีไว้แล้วกัน มา
クルーエルサン。
これでどうだ。
บังคับให้เขาใช้การ์ดคิงแก้นะ ป๋าจะตายนะป๋า โอเคได้อยู่ครับ โอ้เสียวมากบอกเลย ก็เดี๋ยวอันนี้ผมใช้เป็น Cruel Sun นะครับ ฟาดป๋าแล้วก็ต่อยลดเกรดนะมาเดี๋ยวมาดูกัน น่าจะไม่ตายแหละแต่ต้องเจ็บหนักอยู่
私がやる。
2 3โอเค โอเคครับตอนนี้ป่าแดงเขาก็เกือบตายเหมือนของเรานะ
はい。フォシライゼーション。はい。フォシライゼーション。
แค่2โอเคได้อยู่ครับเดี๋ยวแต่คือเมื่อกี้งงนะทำไมเขาทำอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวผมใช้ป่าอันติคิงไปนะครับแล้วก็ฟาดป่าไปนะคิดว่าตายนะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวผมใช้เป็นคูเอลซันทิ้งไว้ครับมา
パーフェクトキュ
โอเคคิงเรียบร้อย ป่าเรียบร้อย เหลือโกเทอร์ครับ
怖いのか？
ต้องบอกโคตรแรงครับ
これでどうだ？
ห้ามตีอีกไหมนั่นไงว่าละ เดี๋ยวรอบนี้ผม buff stat หน่อยแล้วกันเดี๋ยวใช้โกเทอร์เป็น3ใบไปเลยครับมา2แล้วก็3ครับ
インベージョンアロー。これでどうだ？インベージョンアロー。これでどうだ？
โอเคใช้แต่ skill ห้ามตีใส่กันนะ ก็นี้เดี๋ยวผมก็รวมการ์ดครับที่เหลือก็ขยับการ์ดแล้วกัน นี่ครับ โอเครอบหน้าจะได้ ulti ได้นะ
霊装キャッチボル第一形態。
โอเคเรามี buff ค้างไว้อยู่ด้วยนะครับของน้องเดลิเขียวในรอบนี้
パーフェクトキューブ。
ใช้ Perfect Kill ครับ บอกเลยว่าไม่น่ารอดนะ ก็
バイバーイ。
โอเคเรียบร้อยครับเขายอมแพ้แล้วนะ โอเคก็รอบนี้เราเจอเป็นเดี๋ยว ทำไมทีมนี้มันฮิตกันจังป๋าเขียวโกเทอร์แดงแล้วก็คิงฟ้านะ PVP หลักๆในช่วงนี้สามัญเนี่ย แนวทีมประมาณนี้จะเยอะสุดแล้วครับ Buff ตัวโกเทอร์เองด้วย
これでどうだ。
โอเคเขาใช้ห้ามตีนะ ไม่เป็นไรครับ ผมรวมเดลิเอลีนะ แล้วก็ buff โกเทอร์นะครับ ใช้ไปเลย มา ใช้มาใช้กลับไม่โกงครับ
これでどうだ。
โอเค การรอบนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ นี่ครับ เอกลักษณ์มันเด้งนะเนี่ยศัตรูรวมการแล้วเขาจะไม่ได้เกรดเพิ่มครับทำให้เขาต้องโดน slow ulti นะ ข้อดีของเดลิเอลิเขียว โอเค เขาไม่ตีเลยวะ ไม่เป็นไรครับ เขาไม่ตีผมตีนะ มา ตีคิงนี่แหละครับ ชนะ4ครับ เปิดก่อนได้เปรียบ น่าจะตายนะอย่างนี้ โอ้โดนแรงขนาดนี้ เดลิเอลิ เรียบร้อยครับ ได้ ulti 2ตัวด้วย ตัวที่เหลือของศัตรูเนี่ยไม่มีลดเกรดด้วยนะ บอกเลยว่าน่าจะหนัก นี่ครับ มี merlin นะ ต้องมาลุ้นกัน ใส่ป่านี่
これでどうだ。
ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะ โอเค บอกเลยว่ารู้เรื่อง เขามีเกรด2ตัว แต่ไม่เป็นไรผมเก็บป่าก่อนแล้วกัน ป่านี่น่ากลัวสุดแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ ก็ผมอันติใส่ป่านะ ขอดูเลือดนิดนึง เท่าไหร่วะ 57,000 โอ้ย ตายอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวดูครับ ถ้าไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องนะ ผมนี่แหละรู้เรื่อง
パーフェクトキュー
เรียบร้อยครับ เหลือ 100,000 คราวนี้ก็เหลือโคเทอร์ครับ แต่โคเทอร์ไม่น่าตายนะ เพราะว่าโคเทอร์เป็นสีแดง เดลิเอลิไม่มี buff ด้วย โอเค 43,000 ครับ เดี๋ยว ตายเฉย เฮ้ย เอาจริง เรียบร้อยครับศัตรูยอมแพ้แล้ว
ダッセーの。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปรีวิวน้องเดลิเอลิเขียวในวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ก็หลังจากที่ได้ใช้งานนะครับ base ทางด้านการโจมตีของเขาค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วนะ ท่าแต่ละท่าของน้อง แต่ข้อเสียของน้องก็คือ อย่างที่บอกไปนะครับ เขาจะไม่มีท่า buff หรือว่า boost พลังให้กับตัวเองครับ ซึ่งจะทำให้ ulti ของน้องเนี่ยไม่แรงเท่าที่ควรนะ แต่จากไปลองใช้งานนะครับ ulti level แค่2นะผมคิดว่ามันก็แรงพอเก็บศัตรูได้นะครับในหลาย ๆ ตัวเลย เพราะว่าเวลาเราเล่น PVP เนี่ยบางทีศัตรูมันก็ไม่ได้เลือดเต็ม 100% อยู่แล้วนะครับเวลาใช้ ulti แต่ข้อเสียของทีมนี้ที่ใช้นะ หลัก ๆ เลยก็คือท่าไม้ตายของทีมนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นท่าไม้ตายโจมตีแบบเดียวครับทำให้เราหวังที่จะเก็บศัตรูพร้อมกันทั้ง 3 ตัวเนี่ยยากมากครับเราจะต้องค่อยๆไล่เก็บไปทีละตัวนะคือต้องเล่นแบบใจเย็นครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ป่วนพอสมควรนะเพราะทั้งบัญญัติกับเอกลักษณ์เนี่ยมันเกิดมาเพื่อ PVP โดยเฉพาะเลยครับสำหรับน้องเดลีเอเขียว แต่ถ้าถามว่าควรจะรีบปั้นไหมนะครับ อันนี้ผมคิดว่าอยู่ที่ความอวยนะ ถ้าอวยมากก็ปั้น แต่ว่าถ้าไม่ได้อวยเนี่ย ผมคิดว่าไปปั้นตัวอื่นก่อนจะดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีตัวละครอื่นที่สามารถใช้งานได้ง่ายกว่านี้นะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ อ๋อสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครยังดูอยู่นะ คือเสียงผมมันอาจจะก้องหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งย้ายห้องมาใหม่นะ แล้วห้องที่ผมอัดตอนนี้เนี่ย คือห้องมันไม่ได้ใหญ่มากครับ แล้วเสียงมันค่อนข้างก้องนะ ซึ่งถ้ามันก้องมากยังไงเนี่ยพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาวิธีทำให้เสียงก้องมันน้อยลงนะ โอเค เดี๋ยวผมไปจริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ